ไอโย ที่มึงทำก็ไม่ผิด กูคงไม่มีสิทธิ์จะเอาผิดมึงที่ดีแต่ปากพรรณนาแต่ไม่ทำ เอาเปรียบคนที่เขาทำ มึงควรฟังคอวยอและก็จำจับความสดับคำกู มึงควรเลือกว่าเป็นขาวหรือเป็นดำ เพราะสิ่งที่มึงต้องทำคือไม่เอาเปรียบเพื่อนมนุษย์ด้วยกันฝากจำพวกมนุษย์แบ่งได้เป็นสองประเภทส่วนใหญ่ มีพวกที่รอซ้ำกับให้กำลังใจคอยตบไหล่ดีมาดีกลับ ถ้าเป็นกับดักกูจะจัดให้หนัก เอาให้สมกับที่มึงแทงข้างหลังกูตอนหลับ อย่าผยองว่าตนเก่งว่าตนแน่ ถ้าคนจะเอาไม่สนแซ่ว่ามึงจะแน่มาจากไหน ถ้าเป็นกระฝากมึงไม่ควรกลางกับใคร เพราะถ้าเขาไม่เอามึงเดี๋ยวมึงเป็นลายต่อไปคุย เก่งแต่ปากไม่ค่อยจะจำกูกลัวคนเก่งที่ก็จ้องจะทำอยู่ไปก็ลำบากคนอื่นไปวันๆมึงเลิกเถอะวะ สงสารทางบ้านต้องหางานทำส่งเงินให้มึงใช้ไปวันๆยังคงคิดไม่ได้สิ่งที่คนทำมึงไม่ยิ่งสวะอีกอ่ะโยก็อย่างที่บอกกูแม่งไม่มีสิทธิ์จะเอาผิด ก็อยากที่จะบอกว่าตอนนี้กูแม่งโคตรจะหงุดหงิด แล้วก็อยากจะบอกว่ากูแม่งโคตรสปิริต มึงปรสิตกูก็ไม่เว้นกูจะเน้นซ้ำร่างให้ดับสนิทไอสัตว์ ไม่มีหรอกครับมิตรภาพในกองโจรเนี่ยเหมือนสาดน้ำมันลงในกองไฟที่ลุกโชนเนี่ยถ้ามึงยังชินงั้นเอาแบบนี้ถ้ามึงไม่ทำกูก็ไม่ทำแล้วไหนดูซิมึงกูจะเอาอะไรกิน มึงก็ไม่ทำกูก็ไม่ทำเพื่อนพ้องน้องมึงก็ไม่ต้องทำให้คนเขารู้ว่ามึงมันติ่งมึงเกาะไปทั่วฝังสถิตทุกสิ่งรักสุขสบายหวังผลพลอยได้ที่มึงทำมันก็คงไม่ง่ายใจกล้าหน้าด้านสิยิ่งกว่าใครสุขบนความทุกข์คิดวิธีทำไปกูอยากชอบพวกไร้ประโยชน์แบบมึง ดูหน้าขำขันพวกกระโปงแบบมึงเลิกนะไม่ใช่สันดานเลิกคบกับกูไปได้เลยนะพวกมึงไม่น่ามาเจอกูผิดที่ผิดทางเดี๋ยวมึงก็คอยดู ว่าอนาคตมึงจะเป็นยังไงถ้าเป็นแบบนี้พ่อแม่ทำใจทำก็ไม่ผิดกูคงไม่มีสิทธิ์จะเอาผิดมึงที่ดีแต่ปากพรรณนาแต่ไม่ทำเอาเปรียบคนที่เขาทำมึงควรฟังคอวยอและก็จำจับความสดับคำกู มึงควรเลือกว่าเป็นขาวหรือเป็นดำเพราะสิ่งที่มึงต้องทำคือไม่เอาเปรียบเพื่อนมนุษย์ด้วยกันฝากจำพวกมนุษย์แบ่งได้เป็นสองประเภทส่วนใหญ่ มีพวกที่รอซ้ำกับให้กำลังใจคอยตบไหล่ดีมาดีกลับ ถ้าเป็นกับดักกูจะจัดให้หนัก เอาให้สมกับที่มึงแทงข้างหลังกูตอนหลับ อย่าพยองว่าตนเก่งว่าตนแน่ ถ้าคนจะเอาไม่สนแซ่ว่ามึงจะแน่มาจากไหน ถ้าเป็นกระฝากมึงไม่ควรกลางกับใคร เพราะถ้าเขาไม่เอามึงเดี๋ยวมึงเป็นลายต่อไปคุย
ขอบคุณสำหรับน้ำลาย และก็คำพูดโอ้อวด และก็ช่างเหยียดหยามของมึง ขอบคุณมาก แต่ที่หลังไม่ต้อง กูบอกแล้วกูไม่เคยกลัวคนแบบพวกมึงเลย และกูกลัวคนแบบไหนอ่ะไอสัตว์ก็อย่างที่บอกในเพลง
เก่งแต่ปากไม่ค่อยจะจำกูกลัวคนเก่งที่ก็จ้องจะทำอยู่ไปก็ลำบากคนอื่นไปวันๆมึงเลิกเถอะวะ สงสารทางบ้านต้องหางานทำส่งเงินให้มึงใช้ไปวันๆยังคงคิดไม่ได้สิ่งที่คนทำมึงไม่ยิ่งสวะอีกอ่ะโย